ห่อข้าวหาย แล้วอันนี้คือห่อข้าวพ่อ ห่อข้าวพ่อ เอาของลูกไปของตัวเองยังอยู่
เอากี่บาท
โอ้ยเอา5 บาทก็พอ ตักข้าวให้แม่ถามว่าเอาจักบาท
บาท
เออ เยอะไปอเล็กไม่ให้แม่กินเยอะ
5 บาท
อเล็กต้องไม่บอกอเล็กนะอเล็กแม่ให้แม่กินข้าวเยอะ
ไม่บอก
โอเค
ไม่ต้องบอก
คักแน่จ้ะ วันนี้ได้อะไรกินมาดูก่อน
Lasagna.
ลาซานญ่า ทุกคนเฮ็ดลาซานญ่าให้ลูกจ้าแล้วก็มีผักเนาะทุกคน ส่วนอันนี้เป็นน้ำพริกกะปิของแม่จ้าจะกินกับอะไรล่ะแม่ แดนแดนแดนรึบ พะโล้สามชั้น
ไข่พะโล้
ไข่พะโล้หมูสามชั้นจ้าทุกคน ไข่เอา นี่ไข่อยู่ตรงนี้จ้าทุกคน ใส่จิใส่ต้นผักชีจ้ะ ใส่ลงไปให้หอมๆ ใส่ผักชีให้หอมๆน่ากินบ่ทุกคน นี่ แล้วก็อันนี้ลูกไม่กินด้วยนะ ลูกไม่ชอบแต่ว่าหมูสามชั้นน่าจะกินอยู่มั้งแต่ว่าแมทธิวเขาไม่ชอบแบบไข่สีน้ำตาลเขาว่าอย่างนี้นะ แมทธิวเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะทุกคน แต่ว่าหมูเขาก็น่าจะกินอยู่นั่นแหละ ไข่พะโล้จ้าทุกคน กินไปเนาะ โอ้โห เดี๋ยวต้องตักไปให้ลูกด้วย ไข่อีกหนึ่งฟอง นี่ น่ากินมากทุกคน ไข่พะโล้หมูสามชั้นจ้ะ อ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะตก อ่ะวางโอ้ร้อนดิลูก
ยังไม่ร้อน
ก่อน ก็บอกแล้วว่ามันรวม
อย่างนี้ดูอย่างนี้
ยังไงก็ได้ครับอย่างนี้ก็ได้ครับโอเค
Du måste flytta tillbaka lite.
สั้นอย่า หยองจะเอาข้าวโพดหรือเปล่าลูก
Jo.
ไปเอาไป ครับหยองไปกินเลย ทางปุ่นเล่นโทรศัพท์อยู่จ้ะ เอาเลยตักเลยลูก เอาพักก่อน รถ
เอามันนอนบอก
โอเค
กินครับกิน
ให้ทุกคนเอาอย่างนี้ได้
ได้ใช้มือครับจะได้ไม่ต้องหล่นครับ
ว่าผมล้างมือแล้ว
I'm ready. I'm ready.
Du kan börja ta lasagne.
โอ้ย
ร้อนร้อน ใจเย็นนะลูก
ใจเย็นไม่ได้หิวข้าว
ก็นั่นแหละรู้ว่าหิวข้าวทุกคนหิวข้าวครับ
Åh, det var mycket.
เอาครับเอา
Det var jättemycket.
ไม่เป็นไรครับเอา ไป
Oj, det var varmt.
เราไปจับมันก็บอกมันหล่นนะลูกเนอะ
Men vill du inte ha knäckebröd?
ก็ไปเอาดิไปลูกไป
Ja,
อะไรล่ะ
ผมขอเอาตรงนี้มา
อะไรล่ะ
นี่
ไหนก็เอา
นั่งดีๆ อันนี้คือชีสทุกคน
นี่
มันสีส้มกับสีเหลือง
ทำไม
สวยบ่
<laughs> ชีส
แม่ผมเอาอันนี้ก่อน
เอา กินให้อิ่ม ไหนพอกับคำด้วยค่ะคำข้ามกว่าเล็กอีกข้ามกว่าเล็กอีกก็ไม่ต้องรอจ้ะทุกคนจ๋ามากค่อยกินเอา ทุกคนกินข้าวแล้งกันจ้ะใครอยากกินไข่พะโล้กับแม่มั่ง
Jag ska då.
<laughs> เออ
Nu vill jag faktiskt ha lasagne bara.
กินไป
Boom.
What happened to Shokdi?
หืม
Shokdi.
โอ้ยหยองเอ้ย
ปูเพิ่งเสร็จใช่ไหม
อะไร
เพิ่งเสร็จ
ก็เพิ่งเสร็จอะไรหยองก็มา5 นาที10 นาที
อืม
มันไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่หรอก
อืม
อร่อยไหม
อืม
ขอมาทุกอาทิตย์
อืม
แมทธิวคอแมทธิวคอ
อเล็กก็ชอบแมทธิวก็ชอบ พ่อก็ชอบนั่นแหละอันนี้น่ะแต่เรากินทุกอาทิตย์ก็ ถามว่าเบื่อไหมไม่เบื่อนะกินได้อาทิตย์ละครั้งเลยแหละ มันเป็นไอ้ สำเร็จรูปเราแค่มาปรุงที่เขาให้มาในกล่องอ่ะโอ้ยลูกนี่ เลอะไปหมดเลยลูก
เอาเลย
หยิบขึ้นครับหยิบขึ้นวางตรงนู้น
ก็คือแบบนี้ทุกคนถ้ากินอาหารไทย วันจันทร์วันอังคาร
ก็ต้อง
ลาซานญ่าก็กินได้วันพุธ
มันต้องได้สักวันหนึ่งใช่ไหม
วันหนึ่งทุกอาทิตย์
เออ
please
ครับเนี่ย
มันอร่อยดีแล้วมันทำง่ายทุกคน
ขนาดว่าสำเร็จรูปนะ พ่อทำยังไม่อร่อยอ่ะคิดดู
Det var inte så jättegod.
นั่นไงแมทธิวยังบอกวันนั้นเนี่ยวันนั้นพ่อทำใช่ไหม กล่องเหมือนกันซื้อมาเหมือนกันปรุงรสต่างกัน งึดหลาย ของแม่อร่อยกว่าแมทธิวบอกของแม่อร่อยกว่า
เนาะ
โอ้ยค่ะแก น่ากินไหมทุกคน <laughs> ไข่พะโล้หมูสามชั้น ก็ เลื่อนไปที่ไหนก็มีแต่วิดีโอทำไข่พะโล้ ก็สงสัยมาจากกระแสพี่เอสุภาชัย เราก็เลยทำมั่งเอา <laughs> ตามกระแสครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง <laughs> ลองชิมดู อันนี้เป็นน้ำพริกกะปิเราใส่กุ้งแห้งด้วยนะ เอากุ้งแห้งไปจี่กระทะ แล้วก็มาโขลกกุ้งแห้งเดี๋ยวลูกเดี๋ยวชิมนี้ก่อน เปื่อยไหมโหเปื่อยมากดูทุกคน ดูสภาพแม่ก่อน โอ้ย
อืม
อะไรกับแมทธิวต้องชอบหมู
อืม
แม่ให้ชิมก่อน เดี๋ยวกินกับน้ำพริกกะปิอร่อยไหม
อืม อร่อย
อร่อย
ดีมาก
เข้ากันดีไข่ กินกับน้ำพริกกะปิก็เฮ็ดตามภาษาข่อยดอกจ้ะแซ่บบ่แซ่บก็กินไปแต่ว่าก็แซ่บอยู่จ้ะ
ดีมาก
น้ำพริกกะปิอร่อย
ใช่
ไข่พะโล้อร่อย
อืม
หมูสามชั้นแบบเปื่อยเลยอ่ะทุกคน
อืม
อืม
เอ้ย เป็นยังไงล่ะลูก คว่ำเลย
มันหัก
มันคว่ำครับ
มันคว่ำ
มันคว่ำหัวใจแมทธิวมันหัก
ไม่ใช่หัวใจแมทธิวมันหัก
ทุกคนห่อข้าวผมมันหาย
ห่อข้าวผมมันหาย
อือฮึ
ใครเอาไป
อ๋อ
พ่อเอาไป แล้วเมื่อเช้าโทรหาเขา
ครับ
แล้วเขาว่าไง
เอาผิด
เอาผิด คือถามแมทธิวถ้าเป็นห่อข้าวพ่อแมทธิวจะกินไหมแมทธิวเขาบอกว่าเขาไม่กินห่อข้าวพี่เขาก็จะไม่กินอเล็กห่อข้าวพ่ออเล็กก็จะไม่กิน
อืม
ก็คือของใครของมันห่อข้าวกระปุกข้าวไงทุกคน
ครับ
เสร็จแล้วเมื่อเช้าเนี่ย พ่อ เขาก็หยิบผิดนั่นแหละที่โทรหาเขาเขาหยิบผิดอเล็กเลยอดข้าววันนี้ ก็เลย บอกต้องโอนเงินมาให้อเล็กนะเพราะว่าอเล็กต้องไปโรงเรียนแล้วแม่ทำกับข้าวให้อเล็กไม่ทันด้วย ต้องโอนเงินมาให้อเล็กค่าแซนด์วิชที่โรงเรียน เขาโอนไหม
อืม
โอน เพราะว่าอเล็กก็ไม่เอาห่อข้าวพ่ออยู่แล้วไง ของใครของมันไงทุกคน แล้วทีเนี้ย ไอห่อข้าวมันก็ไม่ใช่อันเดียวกันด้วย
อืม
ของพ่อเขาทำอะไรไม่รู้สปาเกตตี้กับไอ
ตกลง
เนื้อยอ
อืม
เออเขาทำ ส่วนอเล็กได้ไอไก่เมื่อวานไง
ครับ
มันไม่เหมือนกันไงทุกคนห่อข้าวอ่ะเออ นั่นแหละ ถามแมทธิวถ้าเป็นแมทธิวแมทธิวจะกินของพ่อไหม
บอก
แมทธิวก็ไม่กินเอออเล็กก็ไม่เอา ก็อยู่ตรงนั้นน่ะในอันนั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ให้เขาห่อไป <laughs> โอ้ยคักแน่จ้ะทุกคนจ้า
อืม
นั่นแหละ
สงสาร
สงสารตัวเองไหม <laughs> ได้กิน จะได้กินไก่ไม่ได้กินไอ้แซนด์วิชโรงเรียนแพงด้วยอ่ะ
อืม
กี่บาท
78
78 78โครน
Ja.
โอ้ยแพงมาก
Den kostar typ 20 på vår skola.
โอเค20มันก็ถูกไปแมทธิวแต่ว่า
อืม
78นี่มันแพงไปนะลูก
มันมีถูกกว่านี่แต่ว่าผมไม่ชอบไส้
อ๋อ
ผมต้องคิดเรื่องไส้ด้วย
ตัวเองไม่ชอบไส้อะมันมีถูกกว่านี้ไม่แต่พูดถึงว่ามันก็แพงเนาะ
อืม
อืม เออ
มันยังแพง
มันยังแพง78โครนถือว่าแพงอยู่
อืม
อืม ก็ยังว่าเลยไม่เป็นไรกินไป
แต่ผมคิดว่าโรงเรียนต้องคิดว่า นักเรียนบ่มีตังค์ส่วนมีเยอะหรอ อ๋อ
ไม่เขาคิดว่าตัวเองได้เงินสนับสนุนแล้วไงก็ต้องไปใช้ที่โรงเรียนไง
อืม
อืม
เขาคิดรอบคอบหมดแล้วสิ่งที่เขาให้มามันก็คือต้องวนเวียนไปลูกมันคือเนี่ย
สอง
รุ่นโอรุ่นรุ่นโอรุ่นสมัยเด็กๆสมัยแมทธิวอยู่อนุบาลร้องเพลงนี้ใช่ไหม
Rund och rund.
อ่ะรุ่นโอรุ่น
Rund.
ก็คือเหมือนเป็นวงกลมอะลูก
อืม
เขาให้รัฐบาลให้ เงินสนับสนุนนักศึกษามานักศึกษาก็ต้องไปใช้ที่โรงเรียนของรัฐบาลอย่างเงี้ย
อืม
มันก็คือเป็นเงินหมุนเวียนไงลูก
ครับ
อืม แต่ว่ามันก็ยังแพงอยู่ดีอะแหละอืม โอ้ย
ดูสิ jobbig.
De sier på Thai-film vi ser på.
เหรอ
De sier ofte. Ja, man bruker ofte i Thailand.
บางครั้งนะ พ่อแม่สอนให้ลูกพูดเพราะ แต่ตัวแม่เองพ่อเองพูดไม่เพราะ เพื่ออะไรเนาะ ในฐานะแม่นะทุกคนบางครั้งแหละ เราต้องดูแลทุกคนอย่างเงี้ย มันก็จะมีแบบว่า เสียงดังเสียงจู้จี้บ่นอะไรของเราเป็นเรื่องปกติของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะทุกคน เสร็จแล้วเนี่ย เหมือนที่แมทธิวว่า เราอ่ะ เป็นแบบอย่างที่ดีหรือเปล่า เพราะว่าตัวเราอ่ะพูดเพราะกับลูกหรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหมแมท แล้วจะไปสอนลูกได้ไงในเมื่อแม่ก็ใช้คำไม่สุภาพใช่ไหมใช่ไหมเขียบเสร็จแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะทุกคน ลูกไปดูทีวีอีกใช่ไหม แม่มันพูดคำนี้แปลว่าอะไร แม่บอกเป็นคำไม่ดี เป็นหนังไทยอย่างนี้ใช่ไหมที่มันพูดกัน อะไรอย่างเงี้ยทุกคนแมทธิวเขาบอกว่า มันคือคำอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือ มันเป็นสังคมอะลูกมัน control ยากเนาะ
Det er som si faen.
Som fan som
Egentlig man skal ikke si faen.
Ja.
Man sier faen.
Ja.
Det er automatisk.
Det er som vanlig. ก็คือพ่อแม่ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะทุกคน เพราะว่า ถ้าเขาไม่ได้ยินกับเรา เขาก็ได้ยินข้างนอกอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากก็จะประมาณนั้น มันใช้ได้จริงๆอ่ะใช้กูมึงใช้อะไรเป็นถ้าเป็นเพื่อนจะใช้กูมึงได้เป็นเรื่องปกติเนาะทุกคนเนาะไม่ต้องซีเรียส กับเพื่อนเราเหมือนกันเราก็ยังใช้แบบกูมึงเฮ้ยเธอฉันอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ แต่ก็ต้องแบบมีกฎระเบียบในการสอนลูกนิดนึงอ่ะ พอเขาโตเดี๋ยวเขาไปเรียนรู้เอง นั่นแหละ
หมูไม่ใช่หมูยออันนี้เป็น หมูนุ่ม
หมูนุ่มหมูสามชั้นครับ
ครับ
หมูพะโล้ แมทครับ คำเล็กๆลูก
ต้องกินมีมารยาทด้วย
ต้องกินมีมารยาทด้วย เขาไม่ต้องพูดเหรอ แมทธิวมีมารยาทหรือเปล่าล่ะ มีอเล็กไม่ต้องพูดอเล็กไม่ต้องพูด
อย่างละตู
อีอย่างละสู
ก็มีมารยาท
มีมารยาทเหรออเล็กล่ะ
ครับ
เขาไม่มีเลย ก็เขาแค่อย่าง
นี่ แบบนี้อร่อยทุกคน
ล่ะ
ต้องใช้ชีสด้วย
มีชีสในนั้น
อ่ะเหลือ
ข้อข้าว
อ่ะไปเยี่ยม ตักชิ้นเล็กๆเล็กๆเพราะว่าถ้าไปอุ่นแล้วมันจะไม่จับตัวกันเยอะ เอานี่สับๆหน่อย
No.
เออเพราะว่า อุ่นแล้วมันจะได้ล้น เหลือห่อข้าว เอาแค่นั้นแหละผักไม่ต้องเอาหรอก
ครับ
กินให้อิ่ม
ไม่งี้ทุกคน
คนเดี๋ยวฝากคลิปไว้ซ้ำนี้จ้ะ
ครับ
อิ่มไปหนึ่งมื้ออุ้ยไอไข่พะโล้แม่อร่อยนะหมูอร่อยอะ
อร่อยมากมันนุ่มมิลี
หมูนุ่มมากเลยเนาะเออแมทธิว กินไข่พะโล้แม่ไปกี่ คำสามคำ
สอง
กินข้าวกับน้ำพริกกะปิด้วย
สาม
สามคำแซ่บปะ
แซ่บ
กินไปงั้นเด็ดเนาะหรือเปล่า <laughs> โอเคทุกคนฝากคลิปไว้สำนีจ้าบ๊ายบายทุกคนจ้า